แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ evo ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีgift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก こんにちは สวีดัสสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กันในเกม Anime Adventure อีกแล้ว ซึ่งเป็นเกมดีเกมเด่นเกมเดิม เอ้ย เกมดีเกมเด่นเกมเดิมของเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเขาจะมารีวิวตัวละคร ซึ่งตัวละครนี้นะคะ ทุกคนน่าจะมีตัวละครนี้กันอยู่แล้วนั่นคือ ตัวละครที่ได้จากพาสก็คือเจ้าตัวนี้ ไหนนะติ้งตอง ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัวละครที่ได้จากพาสเค้กอัปเดต 12.5 เนาะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเลเวล 25 นะคะ ก็สามารถได้ตัวนี้ได้เลย ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่ต้องปลดล็อกพาสก็สามารถได้ตัวนี้ได้นะคะแต่ว่าของบางชิ้นบางอย่างเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกับคนที่ปลดล็อกพาสเนาะอย่างเช่นคนที่ปลดล็อกพาสแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นตัวละคร 2 ตัวนะคะ เป็นตัวละคร shiny แล้วก็เป็นตัวละครธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวละคร shiny ก็คือแตกต่างจากตัวละครธรรมดาตรงที่เป็นตัวละครที่มี skin เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวละครนี้กันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นหน้าตาเจ้าตัวละครที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือในชื่อในเกมเนี่ยจะอ่านว่า S นะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้นะคะว่าในอนิเมะหรือว่าตัวละครนี้นะคะมาจากอนิเมะเรื่องอะไรแล้วก็ชื่อว่าอะไรต้องขอโทษตรงนี้ด้วย ตัวละครนี้นะคะมีการโจมตีเป็นแบบ magic นะคะ หรือว่าเวทนั่นเองไม่มีธาตุนะคะ ไม่มี secondary เนาะนี่ก็จะเป็นของที่ต้อง evo เจ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ของ evo เจ้าตัวนี้ก็คือน้อยมาก เป็นการ craft ของนะคะ ก็คือ Poison Buff นะคะ พอ evo แล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ จะบวกเพิ่มคือ 35% damage แล้วก็บวกเพิ่มคือ Homicidal Virus นะคะ ของที่ต้องใช้ในการ evo เจ้าตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็กดที่คำว่า craft นะคะ แล้วก็พิมพ์ของที่เราจะต้องใช้ในการ evo ไปก็คือ Poison Buff Poison Buff นะคะ ก็ Poison Buff เนี่ยถ้าจะ evo ไม่ใช่สิ ถ้าจะ craft นะคะ ก็ต้องเก็บ Star Fruit หลากสีจากอีเวนต์เนี่ยแล้วก็มา craft ตรงนี้ได้เลย evo ง่ายอยู่นะคะทุกคนแค่แบบเก็บ Star Fruit แล้วก็มา craft ของแล้วก็เอาไป evo เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวละครนี้นะคะ พอไปอยู่ใน map แล้วก็เล่นเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็ลักษณะการโจมตีเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันใน map เลยละกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วก็ได้ทำการวางตัวไปได้สักแป๊บหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เงินในการวางทั้งหมด 2,000 เยนนะคะ ถือว่าไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกว่าอยู่กลางๆนะคะ พลังการโจมตีของเจ้าตัวนี้เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 386 เนาะพออัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 772 ระยะเวลาในการ cooldown อยู่ที่ 11.8 ระยะการโจมตีอยู่ที่ 23.2 พออัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 24.2 ถือว่าระยะการโจมตีค่อนข้างกว้าง รูปแบบการโจมตีของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นการปาพิษไปข้างหน้า 1 ก้อน พออัพขั้นต่อมาแล้วจะไปขั้นต่อไปนะคะ จะบวกเพิ่มมาคือ Killer Infection นะคะ แล้วก็พลังการโจมตีจาก 772 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,158 ระยะเวลาในการ cooldown ก็ลดลงด้วยจาก 11.8 ลดเหลือเพียง 10.8 แล้วก็ระยะการโจมตีนะคะ เพิ่มขึ้นจาก 24.2 เป็น 25.2 ใช้เงินในการอัพทั้งหมด 5,000 บาท ไม่ใช่สิ 5,000 เยน เพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้นะคะ พอบวกเพิ่มคือ Killer Infection แล้วเนี่ย รูปแบบการโจมตีจะเป็นการที่ปาพิษนะคะ หรือว่าไวรัสเนี่ยไปข้างหน้าทั้งหมด 3 ก้อน แล้วก็จะติดพิษเลือดไหลด้วยทุกคน ถ้าสังเกตดีๆนะ เห็นปะเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะปาพิษไป นี่พอปาพิษปุ๊บตัวไหนที่ติดพิษและตัวเป็นสีม่วงนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยก็คือจะติดพิษเลือดไหลแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นปะถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะพอเจ้าตัวนี้ปาพิษไปแล้วตัวไหนนะคะ ติดพิษเป็นสีม่วงปุ๊บก็จะติดพิษเลือดไหล ไม่ใช่สีมันไม่ใช่เชิงติดพิษมันเป็นติดไวรัสนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ตีเป็นแบบไวรัส เพราะว่าตอนที่เราไปอยู่หน้า EVO นะคะ จะบวกเพิ่มคือ Hermicidal ใช่ปะ Hermicidal ไวรัสนะคะทุกคนเห็นไหมตัวสีม่วงก็จะติดพิษเลือดไหลเลือดก็จะหายไปดอกแดกดอกแดกไอตัวหัวมัสเมโลก็คือซีมองเทงพออัพขั้นต่อไปนะคะ พลังการโจมตีจาก 1,158 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,689 ระยะเวลา cooldown ก็ไม่ลดระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกจาก 25.2 นะคะ เป็น 26.2 ถือว่าระยะเวลาในการ cooldown ค่อนข้างนานนะคะ 10.8 วิคือนานอะตัวละครไม่ใช่สิ monster สามารถเดินผ่านเราไปฟิวเข้าบ้านเราได้เลยนะคะ กว่าเจ้าตัวนี้จะตี ถ้าเป็นตัวที่แบบวิ่งจูดๆวิ่งเร็วๆนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครจะเล่นก็ต้องมีตัวอื่นเข้ามาช่วยนะคะ เห็นปะจะเป็นการตีประมาณ 3 ทางนะทุกคน ก็คือเขาแบบว่าจะนับฮิตให้ทุกคนนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยสันทัดเรื่องการนับฮิตทุกคนเขากลัวนับผิดพออัพไปขั้นต่อไปนะคะ จากพลังการโจมตี 1,689 จะเพิ่มขึ้นเป็น 2,413 ระยะเวลา cooldown ก็ยังไม่ลดระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกจาก 26.2 เพิ่มขึ้นเป็น 17.2 นะคะ ใช้ตังในการอัพทั้งหมด 8,000 เยน สังเกตเห็นวงนะคะ ซึ่งวงเนี่ยไม่ได้แคบมากนะไม่ได้แคบจนน่าเกลียดแต่ก็มันน่าจะกว้างกว่านี้นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าพอทำเนานะคะ สามารถยอมรับได้ในการที่เป็นวงแค่นี้ แต่รูปแบบการโจมตีของพิษเนี่ยวง AOE ตรงนี้นะคะ การปาพิษเนี่ยจะกว้างขึ้นนะคะ ทุกคนเห็นป่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้นะคะ พิษที่ติดตัวละครหรือว่ามอนของเราเนี่ยสามารถเห็นชัดเพิ่มมากขึ้น เป็นการตีติดพิษเลือดไหล เจ้าตัวนี้นะคะเขายังไม่ได้ EVO หรือว่าอัพเวลให้มันถึง 100 เนาะเพื่อนๆก็คือจะไม่รู้ว่าตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน เพื่อนๆจะไม่มีทางรู้เลยจนกว่าจะได้ EVO แล้วก็เลเวล 100 นะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นประสิทธิภาพสูงสุดก็แนะนำให้ EVO ก่อนแล้วก็เวล 100 แล้วก็เอามาเล่นนะคะทุกคนการที่เขารีวิวอย่างนี้ก็เป็นการที่รีวิวคร่าวๆแบบให้เพื่อนๆตัดสินใจนะคะ เพราะว่ารีวิวอย่างนี้เพื่อนๆก็จะเห็นรูปแบบการโจมตีแบบคร่าวๆ ก็สามารถตัดสินใจได้แหละบางคนนะแต่บางคนก็ต้องรอดูตอน EVO แล้วเนาะเพราะว่าบางทีพลังการโจมตีมันอาจจะแบบกับแต่ละปรับอาจจะแบบแรงขึ้นเป็นตัว meta อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนพออัพขั้นต่อไปนะคะ พลังการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น 896 ระยะเวลา cooldown ก็ยังไม่ลดนะคะ ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 28.2 ตัวนี้นะคะอัพได้ทั้งหมดคือ 5 ครั้งนะไม่มีบวกไม่มีเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นคืออัพได้แค่ 5 ครั้งนะคะ เป็นตัวตีติดพิษเลือดไหลนะคะ แบบเวทเนาะแต่ว่าดาคีจะแตกต่างตรงที่เป็นตัวกายภาพนะคะ ทุกคนหรือว่าตัวนี้จะเป็นตัว meta ตีติดพิษเลือดไหลตัวต่อไปก็ต้องมารอดูกันนะคะ ทุกคนว่าจะจริงไหมอย่างที่เขาพูด แต่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัว meta ได้นะทุกคนตัวตีติดพิษเลือดไหลนะเขาไม่แน่ใจว่าตัวก่อนหน้านี้ ตัวละครก่อนหน้านี้นะคะ ที่เข้าอ่ะมีตัวตีติดพิษเลือดไหลแบบตัวนี้ไหมแต่ต้องบอกก่อนว่าพิษเนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ แรงถึงแม้จะเป็นเวล1นะคะเวล1เวล2แต่ว่าเขาเอามารีวิวในด่านที่เป็นด่านแบบง่ายๆนะคะ อย่าง Planet Namek หรือว่าด่านไททันนะคะ ก็ถือว่ามีค่าแบบถั่วๆเกือบๆเท่ากันนะคะทุกคนโอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวเจ้าตัวละคร S นะคะ หรือว่าตัวละครที่ได้จากพาร์ทนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมพาร์ทก็สามารถมีตัวละครนี้ได้เหมือนกันเนาะจะบอกว่าตัวละครนี้นะคะ เป็นตัวละครโจมตีแบบเวทหรือว่า magic นั่นเองเป็นตัวละครตีติดพิษเลือดไหลนะคะ อารมณ์เหมือนแบบมันไม่ใช่พิษนะคะ แต่ว่าเป็นไวรัสจากเจ้าตัวนี้เอง ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างดีเนาะจากเจ้าตัวนี้นะคะเขายังไม่เห็นประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำการ evo แล้วก็ยังไม่ถึงเวล100เลยด้วยซ้ำไป ก็ยังการันตีไม่ได้นะคะว่า meta หรือไม่ meta แต่สำหรับใจเขานะเขารู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ meta อยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวติดพิษเลือดไหลเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นตีติดพิษแบบเวทด้วย ซึ่งเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีตัวละครที่ตีติดพิษเลือดไหลแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะคะ ว่าตัวละครตัวไหนที่ตีติดพิษเลือดไหลเหมือนตัวนี้ ก็ลองเอาไปเล่นกันนะคะ ทุกคนแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแนะนำหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไซโยนาระเจอกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย